สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้จะพามาเที่ยวที่สวนพุทราคุณชัยนะครับ ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับพุทราพันธุ์นี้เป็นพุทราพันธุ์ใหม่นะครับ คุณผู้ชมเป็นพันธุ์ผสมระหว่างสามรสกับนมสดนะครับ คือลูกจะโตเหมือนนมสดนะครับ แต่ว่าจะหวานกรอบอร่อยเหมือนสามรสนะครับ ที่สำคัญคือปลูกง่ายมากแล้วก็ลูกดกมากครับ อันนี้ปลูก 7 เดือนนะฮะ ปลูกแค่ 7 เดือนครับคุณผู้ชมลูกจะดกแล้วก็ออกเต็มต้นแบบนี้เลยครับผม วันนี้วันที่ 19ธันวานะครับ ลูกดกมากคุณผู้ชม สวนอยู่ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับ ท่านใดสนใจมาเยี่ยมชมสวนนะ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ 087 761 2789 ครับ เบอร์ 087 761 2789 คุณชัยนะครับ ติดต่อหาคุณชัยคือผมเองนะครับ โทรมานัดเวลาล่วงหน้าได้เลยนะครับ คุณผู้ชมดูความดก ดกมากนะฮะ ดกมาก ตอนนี้เก็บวันหนึ่งก็ได้เป็นตันเลยครับ ขายอยู่หน้าสวนโลละ 50 บาทนะครับ ขายอยู่ที่หน้าสวนโลละ 50 บาท ชมความดกฮะ แปลงนี้ 20 ไร่นะครับพุทราเกือบ 2,000 ต้นนะฮะ แปลงนี้ 20 ไร่ ดกจนกิ่งย้อยเลยครับ ดกจนกิ่งย้อยเลยแบบนี้เลยฮะ ตอนนี้ที่สวนคือดกแบบนี้เลยคือดกมากฮะ เก็บวันหนึ่งก็เป็นตันๆเลยโลละ 50 บาทครับ วันนี้วันที่ 19ธันวาอันนี้เก็บมาจะเป็นเดือนแล้วนะฮะ ทยอยเก็บมาเรื่อยๆครับผม ทยอยเก็บมาเรื่อยๆ กว่าจะหมดก็ปลายเดือนมีนาปีหน้าครับผม ได้เงินทุกวันครับ เป็นพืชประหลาด เป็นพืชมหัศจรรย์ เป็นพืชพลิกชีวิตเลยคุณผู้ชม แปลงนี้ 20 ไร่เนี่ยทำนานะฮะทำนาข้าวนะครับ แต่ว่าผลผลิตไม่ค่อยดี หรือถ้าผลผลิตดีก็ไม่ค่อยได้ราคาครับ ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกพุทราพันธุ์ใหม่พันธุ์นี้ครับ เป็นพุทราพันธุ์ผสมระหว่างสามรสกับนมสดนะครับ คือลูกจะโตเหมือนนมสด แต่ว่าจะหวานกรอบอร่อยเหมือนสามรสครับ เวลาสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองทองสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูความดกฮะ คือดกแบบอภิมหาดกอลังการดกเลยครับ แบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ ความดกครับ ดกมากฮะ โอ้ แบบนี้เลยครับ เนี่ยฮะ ลูกเวลาสุกนะครับ สีนี้เก็บได้แล้วนะครับ หวานแล้วนะฮะ จะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับ ลูกสุกจะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับทำอยู่ยี่สิบไร่ฮะ น้ำก็ไม่ต้องลดครับ แต่ปลูกแรก ๆ ก็ลดหน่อยนะ นะครับ แต่ว่าปีนี้แล้งครับไม่มีน้ำลดปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่คุณผู้ชมดูครับ ดูความทนทายาทและความดกฮะปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ครับ ดูฮะคือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่นาครับ ก็ยกล่องขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นพูนๆขึ้นนิดนึง แต่ถ้าใครมีพื้นที่แบบสูงๆเนี่ยพุทราชอบครับ ไม่ต้องลดเลยนะครับนะฮะไร่หนึ่งปลูกร้อยหกสิบต้นครับ ปลูกห่างระหว่างแถว 5 เมตรครับ ระหว่างต้น 2 เมตรนะฮะ จะได้ร้อยหกสิบต้นนะครับ จะเก็บแบบนี้ไป 2 ปีฮะ ปีที่ 3 จะตัดออกต้นเว้นต้นก็จะเหลือไร่ละ 80 ต้นครับนี่ ได้เงินทุกวันเลยคุณผู้ชมครับ เป็นพืชมหัศจรรย์เป็นพืชพลิกชีวิตพืชปลดหนี้ฮะ ปลูกแค่ 7 เดือนได้เงินฮะ ถ้าเป็นพืชชนิดอื่นเป็นมะม่วง เป็นขนุนต้องรอสองสามปีครับ เป็นมะพร้าวเนี่ยรอหกเจ็ดปีเลย แต่พุทราเจ็ดเดือนครับ ปลูกเจ็ดเดือนนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้าธันวาครับ กว่าจะเก็บหมดก็ปลายเดือนมีนาปีหน้าพอดีฮะ เก็บหมดทุกปีนะครับ เราจะตัดตอนะครับ ตัดต้นทิ้งฮะ นี่เห็นรอยตัดไหมครับ เราจะตัดต้นทิ้งให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่ครับ ให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่ แล้วหลังจากตัดต้นทิ้งคุณผู้ชมครับ อีกเจ็ดเดือนครับ ได้เก็บอีกเหมือนเดิมฮะ ท่านใดอยากมาเที่ยวชมนะครับ มีกิ่งพันธุ์จำหน่ายครับ มีกิ่งพันธุ์จำหน่าย ท่านใดอยากมาเที่ยวชมโทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ 0 8 7 7 6 1 2 7 8 9 นะครับ ผมชื่อคุณชัยนะครับ อยู่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยายินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆทท่านเลยที่อยากจะปลูกนะครับ มาเยี่ยมชมดูฮะ ดูความดกมันดกจริง ๆ นะครับ คือดกมากครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ปลดหนี้ได้สำเร็จจากพุทราเลยครับผม